จ้ะกินข้าวนำกันได้จ้ะซุปหน่อไม้ใส่ปลาอินทรีเข้มนะคะใส่งาดำเห็นไหมคะน่ากินไหมจ๊ะอัวรัวเลยจ้ะผัดกะเพราปลาหมึกเหลือจากเมื่อวานไฮไลท์เฮาอยู่พี่จ้า ไก่อบปาปริก้านะจ๊ะกับซอสนะจ๊ะ ไฮไลท์นะจ๊ะผักกระแจวนะจ๊ะมีแค่นั้นพอแล้วจ้ะกินกันจักคนกินกันสี่คนรอแม่พินนะคะน้องขวัญมาแล้ว คุณน้องขวัญมาแล้วรออีบีบีอาบน้ำอยู่นะคะเดี๋ยวกินแล้วก็ไปหาเลาะหาเซินเข่าหุงไว้หม้อบักง่ายเลยค่ะพี่ เดี๋ยวรอสมาชิกมาแล้วเราจะกินกันไฮไลท์กันที่ไก่ไปดูที่ไก่จ้ะไก่น่ากินมากนะขวัญนะ ไก่ยังอลังการจ้ะผัดกะเพราไม่เท่าไหร่ซุปหน่อไม้ก็โอเค พี่น้องลงมือลงใหม่หามุม ซองหลายเขากินกับเขาไปเบิดเครื่องถ้วยละ
อยู่ข้างนอกคือหนาวอยู่เข้ามาข้างในเหือแตกมา
ใช้มือเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่ใช้มือไม่ได้กินนะอันนั้นน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้น้ำจิ้มซอสมัน เอาอะไรพินมันอยู่
เอา เอาซุป
ตักเลยแซ่บๆ ซุปใส่ไอ้นั่นนะนี่ อ๋อเฮโด โอก้าเมนฮันนะ อ๋อโอเค อ๋อโอเคให้ดู
หยิบออกก่อนสิ
มันอันนั้นอ่ะ
โอ้ยมึง เฮ็ดหยังกับบ่คือตากูเนาะส้มสูนี่
มันเอาขยะไปทิ้งเหรอ
ลูกสาวหน่อยลูกสาวหล่าเอ้า
ฮะ
ฮะ
มันเอาขยะไปทิ้งเหรอ
เออเอาขยะไปทิ้งส่วนหนึ่งแล้ววันจันทร์จะไปส่งทางบ้านแกไปทิ้งทางบ้านแกอีก เอาลูกป้าฉีกให้เป็นชิ้นๆเลยนี่อ่ะแม่ฉีกให้นะ หอมไหม
อืม
ตอบพร้อมกันเลยเนาะแม่ลูก
อันนี้มันก็หอมจะกระถามอะไรหรอก
อันขยะมันเยอะแยะเกินไปไง ใช้มือก็ได้นะลูก
เขาไล่ให้น้าไปคาน ใต้นั้น ไปถอนหญ้า เขาเห็นน้าเป็นแบบว่าไก่ไง จิกเอาจิกเอาเลยไง
น้ำลายปากยุบยุบยุบเลย
ตอนแรกเราอยู่กลางแจ้ง พอกลางตอนเที่ยงก็ไปอยู่ใต้นั้น เขาบอกไปอยู่ใต้ถุนซะ
จะห่อข้าวมาไหม
ห่อไปห่อก็ตาย
แดดด้วยนะอาทิตย์หน้ายิ่งแดด
โอ้มันแดดนี่มันลมวันนี้ลมน่าดูเลยลมจนไอ้ยายคนนั้นน่ะตากระแดงเลยอ่ะ
เดี๋ยววันหลังฉันกับไอบีจะแกล้งเดินผ่านไปตรง มึงนั่งถอนหญ้า จะซื้อไอติมไปกินโชว์แด่น้องผู้หิวโหยไม่ได้ซื้อไปให้นะ
อืมดีเนาะ
ถือแล้วก็ไปกินโชว์ให้มึงดู
ถือน้ำก็ได้น้ำก็ไม่มีให้กิน
ห่อสิ
ห่อแล้วแต่ว่าน้ำมันออกจากตู้เย็นมันก็หายเย็นก็กินไม่อร่อย
จ้าจ้างฉันสิวันละ200เดี๋ยวส่งน้ำส่งข้าว มันเฮ็ดอยู่หน้าบ้านนี่เอง แต่เสียทีมันแวบมากินข้าวที่นี่ไม่ได้ไง เวลาพักกี่นาที ชั่วโมงหนึ่งไหม
ชั่วโมงหนึ่ง
แซ่บแซ่บพี่น้องบ่ต้องเบิ่งน้ำไม่น้อยดอก เบิ่งข้างๆก่อนมื้อนี้
บางทีก็ชั่วโมงครึ่งแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์หัวหน้า แล้วแต่คนพาทำ
บางทีมันก็งานน้อยงานมากมันก็มีเวลาพัก
ไม่ใช่ ไม่มี น้ำก็ยังไม่ให้กิน
ตาย
ห้องน้ำก็ไม่ให้เข้า
ตาย
บอกว่าหนูกลับไปบ้านนี่หนูซัดน้ำ เยอะ
แต่ข้างนอกมันอากาศนั้นมันต้องกินน้ำเยอะๆนะ
ๆเขาไม่ให้มันไม่มีเวลามันไม่นั่น
มันก็หอบไปเลย
พักก็ไม่ให้พัก ไม่ให้ปีก้าไม่ให้อะไรเลย หนักกว่าที่ทำงานหนูอีก
กว่าจะได้แต่ละคนคิดเอา
อืม ตายเลยหนู งานก่อสร้างของหนูมันยังไอ้นั่นเนี่ย มันยังให้ปีก้าให้อะไรนะอันนี้ไม่มี
อย่าบ่นฉันทำงานร้านอาหารไม่มีการทดสอบไม่มีการทดเวลาบาดเจ็บจ้ะ
เนาะ บอกโอ้ย โอ้ย
ของฉันยิ่งเดินอย่างเดียว
3 อาทิตย์เมื่อไหร่มันจะถึงวะ
อาทิตย์แรกเองนะเว้ย
นับวัน นับวันอยากกลับบ้านตัวกลับบริษัทตัวเอง
อาทิตย์แรกเอง
โอ้ยอยากกลับบริษัท
อย่าทำเป็นร้อง
บริษัทตัวเอง9 โมงให้ปีก้า11 โมงครึ่งให้กินข้าว ลงทำงานบ่ายโมง
แต่ละที่ทำงานไม่เหมือนกันไง
แล้วก็บ่าย 2 โมง ปีก้าอีก บ่าย 3 โมงครึ่งให้
เขาบอกว่าพวกแกฟีก้ามานานแล้ว หยุดฟีก้า ทำงานเต็มๆเขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม <laughs> ไม่ได้
อร่อยไหมลูกซอสนั้นน่ะ สำหรับคนไม่เผ็ด
แต่พวก
แม่ชอบอันนี้
มันไม่อร่อยเลย
น้ำจิ้มแจ่ว
กลิ่นยังไม่อร่อย
ไอ้ พม่ามันบอก
ก็มึงกินมึงไม่กินคานินนะ ในนั้นมีคานิน
อะไรกันนี่
ไอ้ผงอบเชยไง
อันไหน
ในซอส
ซอสเนี่ย
ฉันใส่ผงพะโล้ลงไปไงคาเนียนน่ะ อบเชยน่ะ ใส่ในน้ำใส่น้ำหมักไอ้บีมันไม่กินพวกกลิ่นอย่างนี้ไงมันก็ว่าแม่แซ่บไง อร่อยเหมือนสเต๊ะเลย ฉันลองเอาเห็ด กายูวานมาอบ น่ะอยู่ในเตา แล้วก็เดี๋ยวเอาออกไปตากทีนี้ ไม่ได้อบให้กรอบให้เหลืองนะ อบเอาน้ำออกรีดเอาน้ำออกเพราะฉันต้มแล้ว แล้วก็ลองตากดู นี่ไง ฉันออกมาจากช่องฟรีซเอามารีดน้ำออกเนี่ย จากนั้นฉันก็จะตาก
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเอาน้ำหนักไปเยอะไง
หนูคิด
ใช่ปะเรา
ไม่หนูคิดว่าเอามาสดสดไม่ต้องอบ
บ้าเลย <laughs> เอามาสดๆจะอบยังไงล่ะเอามาสดๆก็ฝานแล้วก็ตากเลยไง
เห็ดเหลืองอ่ะ ตากแห้งอ่ะน้องสาวหนูบอกว่ากินเหมือนเห็ดอะไรนะบ้านเราอ่ะเห็ดเหนียวเหนียวอ่ะ บ้านเราอ่ะ
เห็ดกระด้างอะเหรอ
อืม บอกกินเหมือนเลย บอกว่าตากแห้งแล้วกินอร่อย
อืมกูว่ามันแข็ง
อืม บอกไม่ขัง มันบอกพี่พินมันก็เมื่อวานส่งไปให้มันบอกพี่พินนะอย่าลืมนะตากมาให้หนูด้วยเออเทน่า รอนู่นแหละ กูเสร็จงาน
อืมกะเพรา
เพราะเคยตากไปให้มันนะ
ฉันกินแล้วฉันว่ามันไม่แซ่บ แต่ถ้าลวกแล้ว ตากให้แห้ง แล้วเวลาจะกินก็ใส่น้ำกงน้ำแกงให้เรียบร้อยเลยไง แล้วค่อยเอาเห็ดลงอ่ะจากนั้นแซ่บ
ไม่เห็นมันเอาไปทำลาบกัน
ลาบก็แซ่บ
เห็ดเหลืองอะ
อืม พายุวันลาบก็แซ่บ
เห็นมันสับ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 เอาไปทำลาบ
พายุวันพี่ติ๋มเขา ลวกแล้วกินกับน้ำจิ้มถั่ว แซ่บแซ่บเหมือนกินหอยแครงเลยกูกินกับแกมาแล้ว คือกันเลยก็กินหอยแครงลวก
เมื่อวานเห็น อยากกินหอยแครงไหม
เขาตำ
พี่กล้า พี่กล้ามักสิ
นี่เหรอ วันนั้นไปเจอแต่ไอ้นั่น
หอยแมงภู่
อืมหอยแมงภู่หลายโพด
อืม
กินเยอะๆลูกๆกับข้าวไม่ต้องเหลือไว้
เป็นไรวันนี้
นะ
ก็เมื่อยเหรอ
งานเยอะเหมือนกันอ่ะ
สงสัยไปถอนหญ้ามาเมื่อยมั้ง
อืม ทำงานหนัก
ใครถอนวะ ไม่เป็นนะถอน
เห็นไหมหน้าส่งมาอีกคนหนึ่งก็นั่งพับเพียบเรียบร้อยมารยาทดีเขาหน้าให้ถอนหญ้าให้นั่งพับเพียบเรียบร้อย
ประกวดนางงามเหรอ
อืม ให้ถอนหญ้าไงมารยาทดี
กินมือนั่นเลย
ถอนหญ้าโครงการไฮโซ
ไอ้คนที่มันแพ้เหมือนฉันก็ทำเหรอ
ทำ
มันคงทรมานน่าดูนะยุกยิกยิกยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่เลย
เอ้ย หมอขยี้จมูกทั้งจาม ทั้งอะไร สารพัดละ
มันก็อากาศแห้งแล้วทีนี้ใบมันนั้นมันเริ่มร่วงแล้ว ดอกไม้เริ่มนั่นละเริ่มแก่แล้ว
อืม
ทีนี้ยิ่งแพ้ขึ้นมาอีกอ่ะฉันยังขึ้นอยู่
แล้ววันนี้ลมแรงนะปลิวว่อนเลย
เดือนหน้าหนักกว่าเดิม มันเริ่มเหลืองแล้วมันเริ่มโรย
ไอ้ดอกเหลืองๆที่มันนั่นอ่ะพอเรามันแก่แล้วมันขาวอ่ะ
มันเป็นขุย
แกแพ้ ยายเนี่ย
พี่ก็เป็น
วันนี้ลมแรงนะปลิวว่อนเลยแกจามทั้งวันเลย แกบอกว่า พินฉันอยากจามจนเยี่ยวแตกเลย
มันมาคืออะไร
แกบอก
กินไปเถอะเนื้อฉันจะเล็มกระดูก ไปเถอะ ซื้อไก่ ขอซื้อโครงไก่แล้วกัน โครงไก่ทอดกินกับส้มตำ
ไม่มี
มันได้แทะ แพ้เอาข้าวอีกไหม ขอหน่อยไหม ผัดกะเพรายังไม่ได้กินเลย
อยากจะกินครับ
โอ้ย
อ๋อสรุปแล้วหนูกินคนเดียวเหรอ
เรากิน
หนอ
ไปเถอะ กระป๋องละ20 คนเอง แต่ไปอินซีต้องขอบคุณแฟนคลับส่งมาให้
วันนั้นเราไปร้านคนจีนน่ะ
มีเห็นอยู่
อืม
เพิ่งเห็นเมื่อก่อนไม่มี เมื่อก่อนไม่เจอนะ เพิ่งมีฉันว่าจะซื้อโอ้กินเก่าให้หมดก่อนแฟนคลับให้มายังไม่หมดเลย กินเก่ากับมือมันแสบจานที่สอง พวกนี้ไม่กิน ไม่กินผักเหมือนเราเลย อบกำลังงาม กินยังไม่ได้มันร้อน
ปูไปปูไม่ใช่เอาอบแล้วบอก
อบแล้วมั้งมันนึกอยากงานแล้ว
อืม
เออ
มันสั่งตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ขาย หน้าร้านปะนันอ่ะ
ไปนั่นนะ เสาร์หน้า ฟูรูวี
ตอนหน้า
มันเกิดหลานนะเจ้าคะห้ามขาดห้ามหายห้ามตายห้ามป่วย
ที่ไหน
ฟูรุวิก
มันที่ไหนล่ะ
วันเสาร์นี่ไม่รู้จักฟูรุวิกเหรอออกเลยรับแร่ไปอ่ะ เลยร้านบ้านไทยไปนะ ที่มีสวนสนุกสวนสนุก สวนสนุกอ่ะ
เออไป
ห้ามเกิดห้ามตายห้ามเกิดห้ามตายห้ามหาย ทุกคนต้องอยู่ครบวันเกิดหลานน่ะ
มันเกิดใคร
ไอ้ภูมิ10 ปี ไอ้ขวัญดิไอ้ขวัญลางานไม่ได้อยู่โอ้ ไอ้ขวัญไม่มีไอ้ขวัญไม่ไปไอ้บีมันจะกล้าขึ้นเครื่องเล่นแล้วไม่มีเพื่อน ให้ป้าขึ้นก็หัวใจวายสงสัยจะไม่ได้ขึ้นหรอกเซ็นพินัยกรรมไว้เลย
ขึ้นอยู่แล้วน่ะ หนูไปหนูก็ไม่ขึ้นนะเวียนหัว
น้องไงสองคน
โอ้ยลูกก็ไปรุดตกขันเป๊ะกูสิง่ายอยู่นะ
เอ้า
ไอ้ปูมันแหงจมเนาะ
ไปหมดเลยเหรอ
อาทิตย์ที่แล้วมันพักก็วันศุกร์ที่แล้ว
ไม่เหลือว่าสามหน่อ
เออก็เล่นตามเขาชอบเล่นด้วยอะของเด็ก
ไอ้ปูไม่ให้ลูกมันขึ้นสูงแล้วไอ้คริสเตอร์ให้ลูกขึ้นสูงไอ้ปูเลยโมโห วันที่ตอกโฮมอาทิตย์ที่แล้วที่มันพากันไปอาทิตย์นี้สิ
อ๋อที่ว่าไปสองคนพ่อ
สาม
แม่พ่อลูก
เอารถไปสองคัน
พ่อสอง
ขับตามกันไป
พ่อสอง
ไอ้ปูมันโกรธคริสเตอร์ว่ามันไม่ให้ลูกขึ้นสูงแล้วไอ้คริสเตอร์ไปซื้อให้ลูกเล่น ดีแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่า พอซื้ออันพอเข้าไปแล้ว ความสูงไอ้เพชรมันไม่ถึง ถ้าความสูงไอ้เพชรถึงขึ้นไปกูว่ากลับลงมาพ่อกับแม่มีการฆ่ากันตายแน่ เพราะไอ้ปูห้ามแต่เดินเข้าไปแล้วไง
นางยิ่งไอ้นั่นอยู่ นางเคยอยู่เฉยไหนล่ะ
นั่นแหละมันคิดอย่างนั้นแหละว่าไอ้ภูมิมันไม่อยู่เอ้ยไอ้เพชรมันไม่อยู่นี่ไง
เพราะว่า คนโตมันจะอยู่นิ่ง คนที่สอง
นึ่งข้าวเหนียวปิ้งไก่
มันวิ่ง
นึ่งข้าวเหนียวทอดไก่ทอดหมู ทำของทอดไปแล้วก็ ไปทำส้มตำขยำถาดกันอยู่ที่นู่นเอาผลไม้ไปตำด้วยตำผลไม้ถาดด้วย เราเอาเสือไปปูให้เรียบร้อย
สองแม่จัดการเด้อ
เอ้ยไม่ยากหรอกไม่ใช่ปัญหา
เพราะว่า เอามาไม่เป็นไม่มา
ไม่ใช่ปัญหาหรอกเราเตรียมไว้วันศุกร์วันเสาร์เราไปไง ถ้าไปวันศุกร์ก็ไปไม่ได้เพราะเราเรียนเนาะ
หนูทำงาน
แล้วขวัญมันหยุดพฤหัสศุกร์ไง หรือว่าไปวันพฤหัสดี พฤหัสมึงก็ไม่ได้เลยอ่ะ
หนูทำงานเลิกเรียน
ขวัญลาป่วย
ช่วงนี้ตรงเนี้ย เขาเข้มกว่าตรงนู้นอีกเด้อ
มีรถแล้วรถสองคัน
หนูถามจริงเหรอ
อะไร
ออกสื่ออีกอ่ะไม่เอาเดี๋ยว
ความลับเก็บไว้พูดข้างหลังม่านอันนี้หน้าม่าน
ไม่ใช่ความลับ
อย่าเข้าใจอะไรที่มันยากสิให้แปลทำไมเนี่ย เอาไม่ดากไก่ไม่เอาใช่ไหมเอาเอง
พูดเองทำเองนะ
ก็อยากกินอยู่แล้วไงตูดไก่ที่วันนั้นซื้อตูดไก่มาโอ้ นี่ถ้าฉันไม่ทำวิธีฉันไม่ได้กินเลยนะ มันตูดไก่
หนูบอกแล้ว
มันตูดไก่เหนียวเว้ยมันไม่ได้ตูดไก่ทั่วไปนะข้างหลัง
หนูถามว่าเฮียน้อยเอาว่าบอกให้ปีเลยบ่ต้องจ่ายเงินบ่คิดแล้ว คิดไปยันตายเลย
ไอ้ขวัญเผ็ดแล้วมันมองหน้าขอร้องไอ้บีบีเนี่ยอยากได้น้ำเดี๋ยวกูว่า ข้าวไหม
ดีแล้วที่มันไม่กินอันนี้
บีบีชี้ทางบอกว่ามุดหลังบ้านมุดหลังแม่ใช่ไหม
นี่ค่ะ
มันมีก็ใต้โต๊ะไม่ต้องมอง ไม่รู้
ใช่นางออกรากแล้วนางไม่หลบ
ใจเย็นนะลูกเพราะว่าป้าก็ออกไม่ได้ป้าออกได้แต่มือป้าเลอะต้อง ขอความเห็นใจอีบีมา ไก่ตัวหนึ่งกำลังพอดีกินกันเนาะสี่คน
อีหยังอ่ะ โอ้ย หมดแห้งบ่
อันเมาคือเจ้าของรถอันเจ้าของมันนั่นแหละ เอา ไปแล้วพี่น้องเอา
พอแล้ว
ตั้งมาอยู่ เดี๋ยวค่อยไปตัดตูดมันออกเอาเด้อ
พอละ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะไปรวมตอนที่มัน
มันเมาเหมือนเจ้าของโทรศัพท์แหละมันหงายหลังหงายคว่ำเนี่ย
หนูเดินมาไงหนูเดินมาแล้วหนูถ่ายดูว่าเขา ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
เขาเขียน
เออ
ห้างร้าน
เออ
นั่งร้านสิใช่ไหม
นั่งร้านโอ๊ย
ข้ามแม่งไปเลยลูกเออ ดูแล้วคงไม่มีใครเมตตาใครแล้วตอนนี้
เพราะว่า บอกแฟนคลับว่า พูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ
นั่งร้านบางทีก็ลืมภาษาไทยนะ
หนูบอก เลยบอกว่าเขาตั้งชั้น
มันตั้งข้างๆแล้วเนี่ย ตอนนี้มันรอคนเอาของออกเอารถออก เขาไม่จอด นั่นแหละฉันจะซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วฉันลำบากไม่มีที่จอด
จอดข้างนอกหาย
โอ้มาไหวละซื้อ
เดี๋ยว มันหายไม่ใช่หายอะไรหายล้อ
หายไปเลยกูไม่ว่าหายอะไรดิ
นั่นแหละ
บางทีมันไม่เอามันทิ่มให้พังเฉยๆอ่ะ
มันน้องไอ้นั่นอ่ะมันนั่งร้องไห้เลย ขนาดมอไซค์เหมือนของหนูไอ้ที่เป็นจักรยานอ่ะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ไก่มันไม่แก่ไก่มันหนุ่มมันก็เลยแซ่บ
มันบอกว่าน่าจะเอาไปทั้งคันไปเอาล้อมันไปไหม
ไม่เอาไปจักรยานฉันมันก็เอาไปตลอด มันก็ทิ้งโครงไว้ให้ช้ำใจ
เออ ไม่น่าจะเอาไปทั้งหมดเนาะ
ลืม
โอ้ยอย่าให้หนูกินไก่หนูยิ่งจะหยุดอยู่
กินไปเลย
ไอ้ที่หยุดอะเพราะว่า มันปวดมากเลยทรมานเหลือเกิน
น้ำจิ้มแจ่วอยู่ตรงเนี้ย แพ้คัดออก กินไปสองแม่ เอ้ายกน้ำจิ้มแจ่วนี้มึงอีก
กินหน่อไม้ก็ปวดแต่ว่า
นั่นหน่อไม้ฉันก็นานๆกินเหมือนกันเพราะว่า
นาน นานที่ไม่ได้กินนานแล้ว
ถ้ากินกระหน่ำกระหน่ำก็มึงเตรียมตัวกินยาอีก ปวดหัวเข่าผ่อนนะ
หนูไม่ได้ปวดหัวเข่า อันปวดที่ต่อ
ก็ต่อนะ
ที่ว่าครึ่งเหล็กครึ่งคนละต่อ
ก็ เอาขวัญอยากกินแหนม
เอ้า
ก็จะเอาแหนมให้มัน อะไร
แหนมอะไรไม่ใช่น้อยทำ
แหนม EBB อยู่ข้างฟิตมันจะเอาไปอบบ้านแกมันอยากกิน
มันให้หนูทำหนูยังไม่มีเวลาทำ เดี๋ยวต้องไปค้นวิธีทำแหนม
มันต้องคนด้วยเหรอคันมันก็จะเป็นแล้ว
ไส้กรอกนี่ก็ไปค้นเอา จาก YouTube ที่เขาลงกัน แล้วก็ทำหลายๆ
แต่ฉันอยากกินแหนมเนื้อหมูบ้านไทยเมืองไทย แหนมเนื้อหมูที่นี่ทำมันก็กินได้อยู่หายอยากแต่ไม่แซ่บ เนื้อมันคนละอย่าง
หมูที่นี่เนาะมันเป็นหมู
มันไม่เหมือนกันพิน
เนี่ย
ทำให้กินหายอยากก็ได้ แต่ว่าทำให้แซ่บไม่มันก็แซ่บได้ประมาณนั้นแหละ
ยัง
แต่ถ้าเนื้อโอเค ถ้าหมูไม่โอเคถ้าเนื้อน่ะทำได้อร่อย
หมูที่นี่เขาเลี้ยงด้วยไม่ใช่หัวอาหารบ้านเรานะ เขาเลี้ยงด้วย ข้าวโพด เพราะว่าพินไปนั่นมาแล้วทำงานที่ฮอกไกโดอาหารให้หมู มันเป็นข้าวโพดบด ข้าวโพดแล้วก็เป็นผัก
เนื้อมันไม่แน่นเนื้อมันหลวมหลวม
มันเป็นข้าวโพดแล้วก็ ผักบ้านเรามันจะมีหัวปีกล้วยหรืออาหารหรือ
ลวก
หยวก
ยังโดยข้าวเศษ
เออ
แต่ลำ
แต่ที่นี่ไม่ ที่นี่เป็น
ไม่นั่นแหละป้าเก็บ ไปรออยู่ห้องเอ็มบีเลยไป ปิดแฟลชให้ป้าหน่อย
ที่นี่จะเป็นข้าวโพด ไม่ใช่ลำ ว่าเราจะแบบปลายผ้าป่ะ ที่นี่ไม่ให้เลี้ยงอย่างนั้นจะเป็น เป็นผัก
บ้านฉันใส่เกลือให้หมูด้วย แต่ไม่ได้ให้กินทุกวัน กะระยะห่าง อิ่มแล้วก็แซวหนีเด้อ
บ๊ายบายจ้ะ
ไปล้างถ้วยล้างจานก่อนนะจ๊ะเพราะเราจะไปซื้อกับข้าวกันที่จังหวัดอีกนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจ้ะ